ทรงบัญชาให้ตัดศีรษะมันแล้วก็ใช้โลหิตเนี่ยมาล้างพระบาทเพื่อชำระความหยามเกียรติและก็หยามหมิ่นครับไอ้สมเด็จฮุนเซนนะครับก็ไม่แตกต่างอะไรกับเจ้าเมืองละแวกในอดีตเลยครับ เล่าอดีตหนึ่งนาทีเรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้เขมรคือหอกข้างแคร่ที่คอยจ้องจะทำร้ายเรามาตลอดหน้าประวัติศาสตร์ครับ
ละแวกก็ดังหอกข้างแคร่ ดีร้ายจะรอบตลบหลังเราทีเผลอคราวพลาด
ย้อนกลับไปในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยยุคที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยต้องรับศึกหลายด้านเจ้าเมืองละแวกหรือเขมรในปัจจุบันก็เผยธาตุแท้ออกมาครับยามที่กรุงศรีอยุธยาเราเข้มแข็งมันเนี่ยก็ก้มหัวทำเป็นมิตรแต่เพียงเราอ่อนแรงจากศึกพม่ามันก็จ้วงแทงเราอย่างไม่ลังเลเลยครับมันแพร่ข่าวเท็จว่าพระนเรศวรเนี่ยสิ้นพระชนม์แล้วในสนามรบเพื่อหวังทำลายขวัญจากนั้นนะครับเขมรจึงเริ่มเคลื่อนทัพเนี่ยเข้ามาลุกฝั่งชายแดนตะวันออกจากนครนายกสู่ปราจีนบุรีครับแต่พระนเรศวรเนี่ยทรงไม่ทนทรงนำทัพหลวงเนี่ยตีทะลวงถึงเมืองหลวงเผาเมืองละแวกศูนย์กลางอำนาจเขมรเนี่ยจนพินาศเลยครับและเมื่อจับตัวเจ้าเมืองละแวกได้เนี่ยตำนานได้กล่าวไว้ว่านะครับพระนเรศเนี่ยทรงบัญชาให้ตัดศีรษะมันแล้วก็ใช้โลหิตเนี่ยมาล้างพระบาทเพื่อชำระความหยามเกียรติและก็หยามหมิ่นครับเขมรเนี่ยไม่เคยหยุดรอโอกาสแทงเราในวันที่เราอ่อนแอครับในวันนี้ก็เช่นกันไอ้สมเด็จฮุนเซนนะครับก็ไม่แตกต่างอะไรกับเจ้าเมืองละแวกในอดีตเลยครับ